หาญท้าชะตาฟ้า ปริศนายุทธจักรตอน ทางเลือกสองสาย เยี่ยหลิงเอ๋ออุทานดัง ฮ่า ยกมือปิดปากตัวเอง ตื่นตระหนกจนไม่อาจกล่าววาจาใดได้ ถึงแม้ว่านับตั้งแต่ฟ่านเสียนมาถึงมหานคร นางมักไปขลุกอยู่ตึกตระกูลฟ่าน เล่นไพ่นกกระจอกบนภูเขาซางซาน แต่ก็ล่วงรู้จิตใจของซื่อฟู่อายุเยาว์ผู้นี้ ไม่ว่าอย่างไรก็นึกไม่ถึงว่าในช่วงเวลาเช่นนี้ฟ่านเสียนกล้าที่จะเลือกทางสายคืนสู่มาตุภูมิ องค์ชายรองกวาดมองนางแวบหนึ่งฝืนยิ้มพลางกล่าวว่า ข้าพเจ้าครุ่นคิดฟ่านเสียนใช่เสียสติหรือไม่ ดวงตาดั่งเพชรของเยี่ยหลิงเอ๋อทอแววเคลือบแคลงสงสัยกล่าวถามว่าไฉนกล่าวเช่นนี้ เมื่อฟ่านเสียนกล้าไปเซ่นไหว้บรรพบุรุษย่อมต้องได้รับความยินยอมจากฮองไทเฮากับฮ่องเต้ เหตุใดฟูจินตัวเองเข้าใจว่าฟ่านเสียนเสียสติไป องค์ชายรองสั่นศีรษะกล่าวว่า สำหรับกับฟ่านเสียนในวันนี้ความจริงมีทางเลือกเพียงสี่สาย ตอนนี้มันเลือกเส้นทางคืนสู่วงตระกูล เท่ากับปิดเส้นทางไปสองสายแล้ว เยี่ยหลิงเอ๋อไม่เอ่ยถามสักปาก ไม่เอ่ยปากซักถามเพียงนิ่งรับฟัง องค์ชายรองขบคิดเล็กน้อยแล้วกล่าวว่า ตอนนี้มันกุมอำนาจมากเกินไป ล่วงเกินคนมากเกินไป กลายเป็นขุนนางโดดเดี่ยวแล้ว สำหรับกับมันหากคิดอยู่ในรัฐชิ่งก็ต้องแย่งชิงบัลลังก์กับพวกเรา หาไม่ก็ผลักดันเล่าซันองค์ชายสามขึ้นเวที ตัวเองซ่อนอยู่หลังฉาก เป็นท่านอ๋องสำเร็จราชการแทนพระองค์ มีเพียงหนทางสองสายนี้จึงรับประกันความอยู่รอดปลอดภัยของตระกูลโดยไม่ถูกกำจัดไป แต่ตอนนี้มันเมื่อเข้าตระกูลฟ่านก็ปิดทางสืบราชบัลลังก์ ทั้งไม่สามารถเป็นผู้สำเร็จราชการในฐานะราชนิกูล เยี่ยลิงเอ๋อขมวดคิ้วกล่าวว่าต่อให้มันไม่เข้าตระกูลฟ่าน โดยชาติกำเนิดของมันอย่าเพิ่งเอ่ยถึงฝ่าบาทไม่อนุญาตให้มันสืบราชบัลลังก์ อย่างน้อยในเชื้อพระองค์และปัญญาชนในราชสำนักล้วนไม่เห็นด้วย ประการแรกนี้เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ขออภัย ประการแรกนี้เป็นไปได้อยู่แล้ว องค์ชายรองกล่าวว่าไฉนเป็นไปไม่ได้ ตราบใดที่มันไม่เข้าตระกูลฟ่านในวังอาจยอมรับมัน บวกกับอำนาจในมือมัน ผู้ใดกล้าบอกว่ามันไม่สามารถช่วงชิงแผ่นดิน เส้นทางที่สองเล่า องค์ชายรองกล่าวว่า ท่านอ๋องที่สำเร็จราชการแทนพระองค์อาจได้รับการยอมรับจากคนบุญหนักศักดิ์ใหญ่ในวัง กับฝ่ายทหารที่นอกวัง ขอเพียงมันแซ่หลีก็พอ แต่หากเป็นขุนนางกุมอำนาจเช่นฟ่านแซ่ฟ่านคิดควบคุมเจ้าชีวิต สั่งการทั่วแผ่นดินเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ มันกล่าวเสียงราบเรียบว่า ดังนั้นวันนี้ฟ่านเสียนคืนสู่วงศ์ตระกูลเท่ากับปิดทางที่เอ่ยถึงทั้งสองสาย ข้าพเจ้าไม่เข้าใจว่ามันคิดอย่างไร เยี่ยหลิงเอ๋อมองดูสีหน้าที่บอกไม่ถูกของฟู่จินซึ่งมีศักดิ์เป็นอ๋องพลันรู้สึกมีความเย็นเยียบแผ่ซ่านจากใจต้องถามว่า ยังมีเส้นทางอีกสองสายเป็นอะไรเหรอ องค์ชายรองลำดับความคิดแล้วกล่าวว่าวันหน้าพระบิดาสู่สวรรคาลัยไม่ว่าผู้ใดขึ้นครองราชย์ต้องกวาดล้างตระกูลฟ่านกับตระกูล <laughs> กับฟ่านเสียนครั้งใหญ่ หากว่าไม่กวาดล้างไม่ว่าผู้ใดก็ไม่มั่นใจว่าจะควบคุมสถานการณ์ได้ นี่เป็นคำพูดที่องค์ชายรองเคยกล่าวกับฟ่านเสียนในหออบจันทร์แต่ว่ามันเข้าใจว่าฟ่านเสียนจะค่อยๆหลอมรวมเข้ากับราชนิกูลช่วงชิงตำแหน่งที่เป็นทางการอย่างนั้นไม่ว่าฟ่านเสียนคิดชิงบัลลังก์มังกรหรือว่าช่วยเหลือองค์ชายสามล้วนกระทำได้ ด้วยขุมกำลังของฟ่านเสียนในตอนนี้บวกกับอิทธิพลของเฒ่าชราที่อยู่เบื้องทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังของมันฮ่องเต้องค์ใหม่ต้องไม่ปล่อยให้มันมีชีวิตรอดสืบไปอย่างแน่นอน องค์ชายรองขมวดคิ้วกล่าวว่าเมื่อเป็นเช่นนี้ฟ่านเสียนคงมีทางเลือกเพียงสองสาย หากไม่งอรอมือความตายงอมือรอความตาย ถูกประหารทั้งตระกูลเช่นตระกูลเยี่ยมเมื่อกาลก่อน มันหยุดเล็กน้อยจึงกล่าวด้วยความเหนื่อยล้าว่าหาไม่ก็อาศัยอำนาจในมือมันก่อกบฏผันตัวเองออกนอกราชอาณาจักร มันยิ้มเย้ยหยันกล่าวว่าแน่นอนอำนาจในมือมันล้วนเป็นเศษกระดาษไม่อาจเผชิญคลื่นลมแรงได้ พระบิดาเป็นคนที่รอบคอบไม่ให้ฟ่านเสียนมีอำนาจทางทหารอย่างนั้นจะไม่มีวันสำเร็จกิจการได้ เยี่ยลึงเอ๋อใจหายวาบแยกแยะคำพูดของมันโดยละเอียดพบว่าหากสถานการณ์ภายหน้าพัฒนาไปในทางนี้ซื่อฟู่ของตัวเองคงไม่มีจุดจบที่ดีแล้ว ใบหน้านางแดงก่ำขึ้นมากล่าวโต้แย้งว่าท่านลืมความเป็นไปได้ประการหนึ่งว่าหากวันหน้าองค์ชายสามขึ้นครองราชย์ด้วยความสัมพันธ์ฉันอาจารย์กับศิษย์ของมันกับฟ่านเสียนไม่แน่ว่าสถานการณ์จะดำเนินถึงขั้นไม่อาจกอบกู้แก้ไขได้ องค์ชายรองยิ้มออกมากล่าวว่าข้าพเจ้าก็เคยบอกต่อฟ่านเสียนว่า น้องสามอายุยังเยาว์แต่ก็ไม่ใช่ตะเกียงที่ขาดน้ำมันอย่าว่าแต่เมื่ออยู่ในตำแหน่งใดจะพิจารณาถึงภารกิจในระดับชั้นนั้นบางครั้งไม่ใช่ว่าเราท่านไม่คิดกระทำก็ไม่กระทำได้มันกล่าวเสียงราบเรียบว่ามิหนำซ้ำอย่าได้ลืมเลือนว่าไทจือเตี้ยนเซี่ยยังเป็นราชทายาทที่แท้จริงความสงบนิ่งของมันทำให้ผู้คนมากหลายลืมเรื่องนี้ไปแต่ข้าพเจ้าเชื่อว่าฟ่านเสียนต้องไม่ลืมเลือน มันก้มศีรษะลงอย่างช้าๆกล่าวว่าประการสำคัญที่สุดคือไม่ว่าผู้ใดสืบราชบัลลังก์ก่อนที่ฟู่หวงพวกเราจะลาโลกไปต้องไม่ปล่อยให้ฟ่านเสียนรวบรวมกำลังของเฒ่าประหลาดกลุ่มหนึ่งสร้างความยุ่งยากให้กับผู้สืบราชบัลลังก์ของพระองค์ ประเทศนี้เป็นประเทศของฟู่หวง พระองค์ต้องไม่ปล่อยให้ประเทศนี้วุ่นวายเกินไป ฟู่หวงแปลว่าพระบิดาก็หมายถึงฮ่องเต้นั่นนะเนาะไม่ว่าองค์ชายรองอยู่ในฐานะราชโอรสหรือขุนนาง การวิพากษ์ความเป็นความตายของฮ่องเต้ถือว่าละเมิดข้อห้าม ดังนั้นเยี่ยหลิงเอ๋อขบริมฝีปากไม่เอ่ยปากสอดคำ เปลี่ยนเป็นกล่าวว่า นี่มิใช่ชีวิตที่ฟ่านเสียนต้องการ หากเป็นราชสำนักในเหล่าผู้อาวุโสกำหนดไว้ หากว่าท่านเป็นฟ่านเสียนท่านจะทำอย่างไรล่ะ องค์ชายรองงงงันวูบชั่วครู่จึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าก็ไม่ทราบว่าควรทำอย่างไร คาดว่าคงไม่ต่างกับสภาพมันในตอนนี้ แต่เมื่อช่วงชิงแผ่นดินหาไม่รุกคืบก็ต้องตาย มันเมื่อละทิ้งเส้นทางทั้งสองสายนั้นก็สมควรถอยถึงที่สุด หากว่าข้าพเจ้าอยู่ในตำแหน่งของมัน ข้าพเจ้าจะขอเข้าวังไปขอลาออกไม่ว่าตำแหน่งใด ราชสำนักตรวจสอบหรือท้องพระคลัง มันต้องละทิ้งตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งจากนั้น หากครุ่นคิดอย่างมีสติสัมปชัญญะ มันสมควรแสดงท่าทีอ่อนโยนกว่านี้ ลองรอบขยับตัวมาที่ข้าพเจ้า เยี่ยหลิงเอ๋อมองดูมันองค์ชายรองกล่าวอย่างจริงจังว่า นี่เป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดที่สุด คาดว่ามันเองก็ทราบดีว่าข้าพเจ้ากล้าที่ยอมรับมัน ส่วนท่านอาหญิงจะอย่างไรก็เป็นแม่ยายของมัน เมื่อมีเฉินเอ๋อขั้นกลางไม่แน่ว่าไม่สามารถปรับความเข้าใจคืนดีกัน เยี่ยหลิงเอ๋อสั่นศีรษะทอดถอนใจ นางทราบว่าตระกูลของตัวเอง ซึ่งตั้งทัพอยู่ที่เขตติ้งโจวคิดเข้าร่วมการแย่งชิงบัลลังก์จึงยกนางให้กับองค์ชายรอง หากว่าเพิ่มฟ่านเสียนเข้ามาย่อม แต่ว่านางไม่คิดสนใจเรื่องเหล่านี้ พลันรู้สึกปวดเศียรเวียนเกล้าขึ้นมาต้องขมวดคิ้วเข้าหากัน องค์ชายรองผุดลุกขึ้นมองดูท้องฟ้านอกหน้าต่างกล่าวอย่างครุ่นคิดว่า หากว่าฟ่านเสียนไม่เปลี่ยนแปลงวันหน้ารังแต่เดินเข้าสู่จุดอับ หากว่ามันกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง หรือว่ายอมเสียเปรียบเฉพาะหน้า ภายภาคหน้ามันกับตระกูลฟ่านจะได้รับประโยชน์มากกว่านี้ รวมทั้งความมั่นคงกว่านี้ ทั้งหมดขึ้นอยู่กับว่ามันจะคิดอย่างไร สุดท้ายมันก้มศีรษะอย่างอับจนปัญญากล่าวว่า แต่ว่า2 ปีมานี้ได้พิสูจน์แล้วว่าฟ่านเสียนเป็นคนเสียสติที่ไม่กระทำการตามเหตุผล ดังนั้นข้าพเจ้าไม่เพ้อฝันเช่นนี้ ในสายตาของผู้คนส่วนใหญ่ในรัฐชิ่ง ใต้เปลือกนอกอันอ่อนโยนนุ่มนวลของฟ่านเสียนได้แสดงความบ้าคลั่งดุร้ายออกมาทีละน้อย นี่ไม่ได้หมายถึงเหตุการณ์ที่ฆ่าคนจับกุมคนยามวิกาล หากเป็นเรื่องที่มันคืนสู่วงตระกูล เวลายามห้า พิธีเซ่นสรวงบรรพชนของตระกูลฟ่านเริ่มต้นขึ้น พอถึงยามเที่ยงข่าวนี้ก็เข้าสู่ตึกใหญ่ทั้งหลาย ไม่ทราบมีผู้คนมากน้อยเท่าใด วิเคราะห์ถึงความเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้ และคาดเดาถึงความรุ่งเรืองหรือเสื่อมโทรมของอำนาจของฟ่านเสียน นี่เช่นเดียวกับองค์ชายรอง ไม่มีผู้ใดเข้าใจว่าฟ่านเสียนจะไหนทำเช่นนี้ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมามันเพียงมีศักดิ์เป็นบุตรนอกสมรสของฮ่องเต้ ไม่มีความหวังเข้าสู่ในวัง แต่ศักดิ์ฐานะบุตรนอกสมรสจะอย่างไรเป็นศักดิ์ฐานะหนึ่ง ตราบใดที่ไม่ถูกแผดเผาตาย ทุกประการล้วนเป็นไปได้ อย่าว่าแต่ศักดิ์ฐานะนี้ต้องเกิดผลในวันข้างหน้า ก่อนหน้านี้เฉินผิงผิงเคยครุ่นคิดวันใดที่ฮองไทเฮาไม่อยู่ เป็นไปได้หรือไม่ว่าฟ่านเสียนจะเข้าร่วมขบวนองค์ชายทั้งหลาย แต่วันนี้ฟ่านเสียนพอเคลื่อนไหวเช่นนี้เท่ากับประทับชื่อของตนเองอยู่ในตระกูลฟ่าน ตัดความเป็นไปได้ที่ใช้แซ่หลี่ ในสายตาของผู้คนจำนวนมากเห็นว่าออกจะโฉดเขลาหรือกล่าวได้ว่าหุนหันพลันแล่นไป แม้แต่ในวังหลังอันลึกล้ำข่าวนี้ก็สร้างความสะท้านสะเทือนแก่คนบุญหนักศักย์ใหญ่จำนวนมาก สูกุ้ยเฟยผู้เป็นมารดาขององค์ชายรองกำลังคัดลอกต้นฉบับของเหอเทียนอี้ที่ฟ่านเสียนส่งมา พอได้รับรายงานจากนางกำนัลต้องสั่นศีรษะด้วยความสงสัยใจ หนิงชัยเหยินผู้เป็นมารดาขององค์ชายใหญ่กำลังฝึกซ้อมกระบี่ที่ลานตึก พอได้ยินข่าวนี้ดวงตาถึงกับเป็นประกายชมเชยว่าฟ่านเสียนมีธาตุทรนง ในตำหนักสู้ฟาง อี้กุ้ยผิงมองดูองค์ชายสามคัดลายมือรับฟังสิงเอ๋อกล่าววาจาต้องยิ้มเล็กน้อยไม่กล่าวว่ากะไร แต่สายตาที่มองดูบุตรชายทอแววสับสนขึ้นมาชั่วครู่ให้หลังนางจูงมือบุตรชายถึงหลังม่านหน้าต่างถ่ายทอดบอกข่าวที่สถานทั่วมหานครในวันนี้ต่อมัน องค์ชายสามถึงกับสถานหวั่นไหวแม้อายุยังเยาว์แต่ก็เข้าใจเรื่องราวมากหลายเซียนเซิงคืนสู่วงตระกูลแท้จริงแล้วเพราะเพื่อตนเอง สุดท้ายอี้กุ้ยผิงกล่าวอย่างจริงจังว่าผิงเอ๋อเจ้าต้องจดจำไว้ ฟ่านเสียนเซียนเซิงกระทำทุกสิ่งเพื่อเจ้า หากวันหน้าเจ้ากล้ากระทำเรื่องเช่นนั้นมารดาจะไม่ให้อภัยเจ้า องค์ชายสามก้มศีรษะต่ำไม่กล่าวว่ากะไร ในตำหนักกวางสิ้นจางกงโจหรีวินรุ่ยที่เก็บเนื้อเก็บตัวไม่สะดวกกับการออกจากวังได้รับข่าวนี้ก่อน สตรีผู้โรโฉมนางนี้หลังจากงงงันวูบต้องเผยยิ้มออกมานับเป็นยิ้มเดียวล่มเมืองคมสีสันข้างในและนอกตำหนักไปสิ้น นางกำนัลคนสนิทถามอย่างระมัดระวังว่ากงจูไฉนยินดีถึงเพียงนี้เหรอ จางกงจูสลายรอยยิ้มทีละน้อยกล่าวเสียงนุ่มนวลว่าเรากงจูพลันพบว่าเขยขวัญของเราผู้นี้น่ารักยิ่งรู้จักเพลามือเข้าใจรุกถอยที่ผ่านมาเพียงพบหน้ามันครั้งเดียวช่างน่าเสียดายนัก วันพรุ่งนี้จัดการให้นางกับหวานว่านเอ๋อเข้าวังเรากงจูต้องการดูว่า เซียวฟ่านเสียน ฟ่านเสียนน้อยไฉนรุดหน้ารวดเร็วถึงเพียงนี้ นางกำนัลนั้นงงงันวูบครุ่นคิดว่าความเคลื่อนไหวของใต้เท้าเสี่ยวฟ่านนี้ออกจะหุนหันพลันแล่นไม่ได้ใคร่ครวญถึงผลได้ผลเสีย หรือว่าจางกงจู่ยินดีเพราะเหตุนี้ดูจากสีหน้าของจางกงจู่แสดงว่านิยมชมชื่นต่อการกระทำของฟ่านเสียนจริงๆ ในตำหนักหานกวง ฮองไทเฮาทรงถือพวงประคำท่องพึมพำ หงกงกงค้อมกายลงปรนนิบัติอยู่ด้านข้าง ผ่านไปเนิ่นนานฮองไทเฮาค่อยทอดถอนพระทัยตรัสว่า เด็กผู้นี้ถือว่ารู้ธรรมเนียมประเพณียังไม่ง่ายดาย หงกงกงกล่าวเสียงแหบพร่าว่า เตียวเท้าเสี่ยวฟ่านยังไม่เลว ในหอน้อยอันเงียบสงบฮ่องเต้รัชชิ่งฉลองพระองค์ชุดเหลือง พระหัตถ์ทั้งสองไพล่พระขนอง ทอดพระเนตรสตรีชุดเหลืองในภาพวาดชั่วครู่จึงตรัสเบาๆว่า บุตรชายของพวกเราคล้ายท่านยิ่งกว่า มีนิสัยถือดี มิใช่เราไม่ต้องการให้มันกลับมา หากทว่ามันไม่คิดกลับมา แซ่ฟ่านก็ดี ครั้งกโน้นท่านกับเตี้ยเต๋อเรียกหากันฉันชงเม่ย พี่ชายน้องสาว ถือว่าใช้แต่แซ่ตามมารดาเถอะ เยี่ยเต๋อเรียกหาฉันชงเม่ยเหรอ ลมหนาวหอบหนึ่งพัดกรูเข้ามาโชยพัดภาพวาดใบนั้นกระพือพริ้ว จนใบหน้าของสตรีชุดเหลืองในภาพวาดบิดเบี้ยวเล็กน้อยราวกับว่าที่มุมปากปรากฏรอยยิ้มเย้ยหยันผุดขึ้นคล้ายหัวเราะเยาะ เยาะฮ่องเต้รับสั่งคำพูดที่แม้แต่พระองค์เองยังไม่ทรงเชื่อ หลังเที่ยงของวันชิวอิด ฟ่านเสียนโดยสารรถม้าไปยังวังเจ้าจิ้งอ๋อง นี่เป็นประเพณีระหว่างตระกูลฟ่านกับวังเจ้าจิ้งอ๋อง ซึ่งกำหนดวันพบปะสังสรรค์กัน ฟ่านเสียนออกจากอ่าวต้านโจว3 ปีแล้ว จึงคุ้นชินกับความสัมพันธ์ที่แปลกประหลาดของตระกูลตนเองกับวังเจ้าจิ้งอ๋องตั้งแต่แรก ถึงแม้ว่าหลี่หงเฉิงถูกจำกัดบริเวณมา1 ปี ทั้งยังเป็นผลงานของฟ่านเสียน แต่ฟ่านเสียนทราบว่าเป็นจิ้งอ๋องตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวไม่พาตัวยุ่งเกี่ยวกับการชิงบัลลังก์ การต่อสู้ช่วงชิงของลูกหลานหากระทบถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองตระกูลไม่ รถม้าสั่นสะเทือนเล็กน้อย หลินว่านเอ๋อมองดูฟ่านเสียนชั่วครู่ยังไม่กล่าววาจา ฟ่านเสียนยิ้มออกมากล่าวว่าคิดถามอันใดก็ถามเถอะ หลินว่านเอ๋อยิ้มพลางกล่าวว่าข้าพเจ้ากำลังครุ่นคิด วันนี้ในมหานครคงวิพากษ์วิจารณ์ท่านด่าว่าท่านเป็นตัวโง่งม ฟ่านเสียนยิ้มอย่างเบิกบานใจกว่าเดิม จากนั้นนิ่งเงียบงันไปชั่วครู่จึงจับจ้องมองตาของภรรยากล่าวจริงจังว่า ข้าพเจ้าสามารถตบตาผู้คนทั้งแผ่นดิน ข้าพเจ้าไม่ปิดบังท่าน หลินว่านเอ๋อยิ้มเล็กน้อย สบสายตาของเซี่ยงกงตัวเอง ฟ่านเสียนกล่าวเสียงราบเรียบว่า ความจริงแล้วเหตุผลรวบรัดยิ่งมีทั้งสิ้นสองข้อ หนึ่ง ข้าพเจ้ายึดถือตัวเองเป็นฟ่านเสียน ข้าพเจ้าได้รับการเลี้ยงดูจากท่านย่าจนเติบใหญ่ ข้าพเจ้าจะไม่ยอมรับแซ่อื่น การขึ้นสู่วงศ์ตระกูลเป็นความตั้งใจของข้าพเจ้า ดังนั้นข้าพเจ้าจึงกระทำ หลินว่านเอ๋อแอบอิงกับต้นแขนของมันรู้สึกทั้งร่างกายที่อบอุ่นและสดใสของมัน ฟ่านเสียนกล่าวสืบต่อ สอง ไม่ว่าตอนอยู่ที่แดนเจียงหนันประกาศสนับสนุนอันดับสามองค์ชายสามพอกลับมาถึงมหานครเข่นฆ่าเป็นการใหญ่ จนถึงการคืนสู่วงศ์ตระกูลในวันนี้ ข้าพเจ้าล้วนแต่สะท้อนถึงจิตใจที่ใสสะอาด มันก้มศีรษะมองดูใบหน้าที่กลมป้อมของหลินว่านเอ๋อกล่าวว่ามิแสวงหาสะท้อนจิตใจที่ใสสะอาด สิ่งแวดล้อมอันสงบเงียบช่วยให้คิดอ่านมองการไกล หากคิดมองการไกลต้องมีจิตใจที่ใสสะอาด หลินว่านเอ๋อถามว่าจิตใจที่ใสสะอาดอันใดแสดงจิตใจที่ใสสะอาดต่อผู้ใดเหรอ ฟ่านเสียนนิ่งเงียบงันไป นึกถึงคำสนทนากับฮ่องเต้ในวัง ทั้งนึกถึงคำต้านป๋อกง เจ้าพระยามิแสวงหา ฟ่านเสียนกล่าวเสียงราบเรียบว่าย่อมแสดงต่อฝ่าบาทว่าข้าพเจ้าไม่คิดเป็นฮ่องเต้ หลินว่านเอ๋อกวาดมองมันด้วยความห่วงใยแม้ไม่กล่าวว่ากะไรแต่ฟ่านเสียนทราบว่าหญิงสาวมองเห็นถึงอนาคตว่าตนเองอาจต้องเผชิญกับหรือพบภัยพิบัติที่ตระกูลฟ่านอาจต้องประสบ ฟ่านเสียนกล่าวว่าข้าพเจ้าเข้าใจหลักเหตุผลที่ว่าแล่นเรือทวนน้ำไม่คืบหน้าเท่ากับถอย สุดท้ายเรือล่มผู้คนม้วยมอดดูเหมือนว่าสถานการณ์บีบบังคับให้ข้าพเจ้าต้องช่วงชิง แต่ฝ่าบาทกล่าวเตือนข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้แต่ไม่ช่วงชิงแล้ว มันยิ้มพลางกล่าวว่าหากไหลไปตามกระแสถึงอย่างไรสุขสบาย ในโลกนี้ข้าพเจ้าเกรงกลัวผู้คนไม่กี่คนแต่สำหรับจิ๋วจิ๋วพระเชษฐาของมารดาท่านและเป็นบิดาข้าพเจ้า ข้าพเจ้ายังเกรงกลัวอยู่บ้าง หลินว่านเอ๋อยิ้มออกมาแต่ในรอยยิ้มยังแฝงความวิตกกังวลกล่าวว่าแต่ว่าภายหน้าเล่า ฟ่านเสียนทวนคำว่าภายภาคหน้าเหรอกล่าวว่าฝ่าบาทมีอายุอีก อย่างน้อย20 ปี ข้าพเจ้าใช้อันตรายของอนาคตที่ไม่อาจล่วงรู้ได้แลกกับความสงบสุข20 ปี หรืออาจบอกว่าเป็นความไว้วางใจของฮ่องเต้ถือว่าคุ้มค่าอย่างมาก มันกล่าวเสริมว่าข้าพเจ้าซ้ำมิหนำซ้ำ <laughs> มิหนำซ้ำข้าพเจ้าไม่อาจคลุมเครือหากต้องการตอกย้ำยืนยันท่าทีและความตั้งใจของตนเอง เพียงยืนอยู่ข้างหลังของอันดับสามองค์ชายสามยังไม่สามารถเกลี้ยกล่อมผู้คนทั้งหลายได้ มันนวดเฟ้นหว่างคิ้วตนเองกล่าวด้วยความเหนื่อยล้าอยู่บ้างว่า ระหว่างบุรุษสตรีสามารถแสร้งเป็นคลุมเครือ แต่ระหว่างเจ้าชีวิตกับขุนนางหากกระทำเช่นนั้น จะเป็นเหตุให้ผู้คนต้องตกตาย ข้าพเจ้าเชื่อว่าฝ่าบาทต้องชมชอบการตัดสินใจของข้าพเจ้า มันยังมีคำพูดประโยคหนึ่งไม่ได้บอกต่อภรรยาที่ว่าคลุมเครือหมายถึงทั้งสองฝ่าย การที่ว่าการตัดสินใจต้องเกิดผลซึ่งกันและกัน การคืนสู่วงตระกูลในวันนี้เป็นมันแสดงความบริสุทธิ์ใจต่อฮ่องเต้ ทั้งยังเห็นชัดว่าฮ่องเต้ไม่ประสงค์ให้มันรับช่วงสืบต่อ ข้อเท็จจริงนี้ช่วยให้ฟ่านเสียนผ่อนคลายอยู่บ้าง หลังความผ่อนคลายกลับเพิ่มความวิตกกังวลขึ้น แต่ไม่ใช่กังวลถึงปัจจุบัน หากแต่เป็นเมื่อกาลก่อนเฉินผิงผิงกับฟ่านเสียนต่างเห็นว่าเจ้าชีวิตไม่ปกติ เป็นความไม่ปกติทางจิตใจ รถม้าหยุดอยู่หน้าวังเจ้าจิ้งอ๋อง ปรากฏบ่าวไพร่ทั้งหลายน้อมรออยู่หน้าวัง ชักนำอาคันตุกะจากตระกูลฟ่านเข้าวัง ฟ่านเสียนนำหลินว่านเอ๋อตามหลังบิดากับนางหลิวซื่อสาวเท้าเข้าไป สายตายามกวาดมองทิวทัศน์ในอุทยานยังคงเดิม เพียงแต่ไม่ได้ขึงแพรขาวที่ริมบึง ความจริงก็ถูกต้องตอนนี้เป็นฤดูหนาว ยายต้องขึงผ้าแพรบดบังแสงสว่าง เมื่อเหลียวดูว่านเอ๋ออันอ่อนโยนที่ข้างกาย ฟ่านเสียนต้องนึกถึงวันเวลาที่แรกรักกัน สุ้มเสียงชราภาพที่ทั้งเดือดดาลทั้งยินดีเสียงหนึ่งดังขึ้นกระชากดึงฟ่านเสียนหลุดจากวันคืนอันดีงามที่ผ่านมา เจ้าสุนัขน้อยยังรู้จักมหาบิดาหรือ จิ้งอ๋องถลึงมองฟ่านเสียนแต่ไม่ทราบเพราะเหตุใดในดวงตาที่เบิกโพลงกลับถ่ายทอดความสะทกสะท้อนและการหวนรำลึกชนิด1111จบตอนนะครับ ตอนต่อไปมีชื่อว่าเรื่องราวความหลังนะครับ ขอบคุณครับ